สวัสดีเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้ยัง sideway down อย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดอยู่ที่ 76,000 ดอลลาร์แล้ว ส่งผลทำให้ภาวะอารมณ์ในตลาดเนี่ยเกิดความกลัวสุดขีดเกิดขึ้นนะครับ หรือ Extreme Fear นั่นเอง ก็ปรับตัวมาที่ 18 แล้วนะครับ ไม่บ่อยครั้งครับที่จะเห็นภาวะนี้เกิดขึ้น ซึ่งแต่ละช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มักจะเป็นจุดต่ำสุดซะด้วยครับ ซึ่งสิ่งที่ผมรอก็คือการ break confirm การกลับตัวของตลาดอยู่นั่นเองนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในภาวะความกลัวสุดขีดเป็นโอกาสที่ผมรอก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมยังคงรอสิ่งที่ตลาดเฉลย หรือรอแรงซื้อเข้ามาในตลาดอยู่นั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่โฟกัสได้ก็อาจจะเป็นโมเมนตัมต่างๆ ที่กลับมาเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่หรือจะรอการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของราคา อย่างน้อยๆเนี่ยในภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยให้กลับเบรกเหนือ 81,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็น high ล่าสุดไปก่อน หรือ supply zone ล่าสุดไปก่อน ในภาพใหญ่เองนะครับอาจจะรอการเบรก 88,000 ดอลลาร์ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีก็ได้ ยังมีอีกหลากหลายจุดให้เราได้โฟกัสการกลับตัวกันนะครับฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ผมมองว่าคือโอกาสในการเข้าเทรดที่ดีมากๆครับ และไปกันต่อในฝั่งของเอาคอยหลากหลายเหรียญ ผมจะอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกัน พร้อมทั้งอัปเดตทองคำกันด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้เนี่ยตลาด crypto ยังคง sideway down อย่างต่อเนื่องนะครับ ในฝั่งของโครงสร้างราคา ก็ยังคงเป็นโครงสร้างขาลงนะครับ และก็ส่งผลทำให้ภาวะอารมณ์ในตลาดเนี่ยเกิดความกลัวสุดขีดเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมเฝ้ารออยู่นะครับ และก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ เนื่องจากหลากหลายช่วงที่ผมสังเกตพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยมักจะเป็นช่วงโซนจุดต่ำสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะรับฟังข้อมูลในวันนี้เนี่ยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งได้มารับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ในฝั่งของไอเดียและแผนในการเทรดสัญญาณต่างๆ ทั้ง forex และก็ crypto เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถซัพพอร์ต YouTube ผมได้ตกเพียงแค่วันละ 20 บาท ผมจะมีการอัปเดตข้อมูลที่ Discord นะครับ เพื่อนๆกดมาที่ Discord นะครับ และดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับ และก็แจ้งเข้าห้อง YouTube จะมีวิธีเชื่อมต่อ YouTube Member กับ Discord นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตภาวะตลาดกันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆเห็นนะว่าหลากหลายช่วงนะครับที่ Fear and Greed Index เนี่ยเข้าสู่ภาวะความกลัวสุดขีด หรือมีความกลัวเกิดขึ้นแล้วกัน มันเป็นแทบจะเป็นช่วงจุดต่ำสุดเลยนะครับ ผมเอาให้ดูตัวอย่างอย่างช่วงปี 2020 นะครับ Fear and Greed Index เนี่ยปรับสู่ประมาณ 9 นะครับ ปรับสู่ระดับที่ 9 เกิดสู่ภาวะความกลัวสุดขีด และหลังจากนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาสักระยะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยภาวะอารมณ์ก็เกิดเป็นความโลภเกิดขึ้นนะครับ หรือ extreme greed นั่นเองนะครับ และราคาเนี่ยก็มีการดีดตัวขึ้นมานะครับ จากช่วงราคา Bitcoin ที่ 5,800 ดอลลาร์ มีการปรับตัวสู่ประมาณ 12,000 ดอลลาร์ หรือลากยาวไปถึง all time high ในตอนนั้นก็คือ 52,000 ดอลลาร์ ต้องบอกว่าหลากหลายเท่ามากๆนะครับ ขยับมาดูในช่วงแถวๆปัจจุบันแล้วกันนะครับ ในช่วงประมาณช่วงปี 2024 ช่วงปลายปี 2024 นะครับ ที่ปรับเข้าสู่ ประมาณระดับที่ 29 นะครับ ราคา Bitcoin อยู่ที่ 58,000 นะครับ พอเกิดภาวะความโลภเกิดขึ้นต่อจากนั้น ราคา Bitcoin ดีดตัวไปที่ 96,000 มันจะเป็นจุดเข้าเทรดที่ได้เปรียบของเรานั่นเอง ฉะนั้นแล้วตอนนี้ผมก็มองว่ามันคือโอกาสของผมอยู่เช่นเคยนะครับ ในภาวะที่คนอื่นเนี่ยเขาเกิดความกลัวมากๆ แต่ผมเนี่ยรออยู่เลย รอจังหวะนี้เลยกำเงินรออยู่เลย ถือ cash flow รออยู่เลยนะครับ เพียงแค่รอสัญญาณในการกลับตัวของเชิงเทคนิคเพิ่มเติม ผมถึงจะกดเทรด เพราะว่าจุดต่ำสุดอาจจะมีจุดต่ำสุดไปเรื่อยๆก็ได้ ภาวะความกลัวนี้อาจจะลากยาวไปหลากหลายเดือนก็ได้ ราคาจะทิ้งดิ่งไปต่อเนื่องก็ได้ แต่ผมจะกดเทรดก็ต่อเมื่อในฝั่งของเทคนิคบอกผมว่าเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวอ่ะผมก็ดูสัญญาณการกลับตัวจากในฝั่งของโมเมนตัมต่างๆ อาจจะใช้ในฝั่งของ MACD หรือในฝั่งของภาพ Divergence เกิดขึ้นนะครับ หรือโครงสร้างของราคามีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆจะเห็นว่าในภาพ short term เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นโครงสร้างขาลงอยู่เช่นเคย High High Low แล้วก็ High Low อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ Lower Low อยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นแล้วโครงสร้างราคาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้บอกว่าการลงในครั้งนี้จบเลย ผมก็ยังไม่รีบร้อนในการกด และผมไม่ต้องการเข้าเทรดปลายไส้เทียน ผมต้องการเข้าเทรดณจุดที่ตลาดบอกว่าจะไปต่อได้แล้วนะครับ เพราะว่าปลายไส้เทียนก็จะมีปลายไส้เทียนต่อ มีปลายไส้เทียนต่อไป ผมเป็นคนที่ไม่ได้รู้ว่าแล้วไส้เทียนไหน คือไส้เทียนสุดท้ายจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้รู้และผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ฉะนั้นแล้วผมเป็นเหาฉลามจะทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยเท่านั้น ถ้าเราขยับมาดูในฝั่งของ EMA ต่างๆ ราคาก็ยังปิดต่ำกว่า ผมอาจจะรอเพียงแค่ให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนเหนือ EMA ให้ได้ก่อนก็ได้ ผมค่อยไปโฟกัสในการเทรด ซึ่งอาจจะเข้าแพงหน่อย แต่เป็นการเข้าณจุดที่confirm ว่าตลาดมีโอกาสที่จะไปต่อเห็นไหมครับ อาจจะเข้าแพงจากจุดนี้กลายเป็นจุดนี้แน่นอนครับ ความแตกต่างของการเข้าเทรดเนี่ยจะต่างกันประมาณ 10 จนถึง 20%โดยประมาณ แต่ผมโอเคนะ ผมมองว่ามันแฟร์ดีสำหรับคนที่เขากล้ารับความเสี่ยง และสำหรับผมเองที่ไม่กล้ารับความเสี่ยงขนาดนั้น ณ ภาวะตลาดขาลงนะครับ ต้องแยกประเด็นด้วย ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแนวต้านแล้วนะครับ ก็จะปรับไปเป็นสีแดงๆ ทีนี้เนี่ยการโฟกัสเทรดเมื่อวานนี้ของผมเนี่ยก็มีการเทรด scalping นะครับในฝั่งของขาลง ในช่วงประมาณช่วง 79,560 นะครับ แล้วก็ผม TP สั้นๆไป เนื่องจากภาวะตลาดในช่วงนี้ แล้วก็เทรดในช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะเก็บสั้นๆมากกว่า ขึ้นไปเนี่ยถ้ายังเบรกไม่ได้แบบเต็มๆแท่งแบบเนี้ย ผมจะยังไม่โฟกัสเทรดในฝั่งขาขึ้นเด็ดขาด หรือจนกว่าว่าจะ break supply zone จุดนี้ขึ้นไปให้ได้เนี่ยนะครับ ผมถึงจะกลับหน้าเทรดเป็นฝั่งขาขึ้น ผมจะไม่มากดฝั่งขา L ณปลายไส้เด็ดขาดนะครับ ในช่วงภาวะตลาดแบบนี้นะ ผมต้องบอกว่าในภาวะตลาดแบบนี้ ผมจะไม่กด setup ปลายไส้เทียน ผมจะรอ confirm การกลับตัวนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะเห็นได้จากตัวอย่างในอดีตเนี่ยสถิติของ Bitcoin ในช่วง bull run เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 2016 เนี่ยมีการปรับตัวนะครับจากการ sideway ใน channel ขาขึ้นนะครับมีการ drop ตัวลงได้ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยตั้งแต่ 20 จนถึงช่วงประมาณ 40%นะครับหรือในช่วงปี 2020 นะครับมีการดีดตัวขึ้นไป ย่อพักตัวประมาณ 23%ดีขึ้นไปพักตัว 15 พักตัว 30ฉะนั้นเราก็ยังอยู่ในเคสปกติอยู่นะ เพราะว่าในกรอบตั้งแต่ประมาณ 10 จนถึง 40%ยังเป็นเรื่องปกติอยู่ สิ่งสำคัญเลยคือจะไม่ปกติก็ต่อเมื่ออะไรครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าหากราคามีการหลุดโครงสร้าง high ล่าสุดในภาพ week ผมจะมองว่า Bitcoin จะจบรอบขาขึ้นทันที หรือเราดูโมเมนตัมอื่นๆนะครับ Super Trend นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Super Trend ในภาพ week เปลี่ยนแปลงเป็นสีแดงหรือจุด sell เกิดขึ้น นั่นก็คือเป็นการจบรอบขาขึ้นนะครับ และเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ค่อยเป็นขาขึ้นใหม่ แต่อันนี้อาจจะช้าหน่อย แต่ก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเทรนด์นั้นนะครับ อย่างเช่น ในช่วงประมาณต้น ช่วงปี 2020 แล้วกันนะครับ เป็นจุดซื้อเกิดขึ้นนะครับ หรือจุด buy หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็มีการดีดตัวจริงๆนะครับตามเทรนด์ของเขาจริงๆ หรืออย่างในช่วงของประมาณปี 2022 นะครับเป็นจุดซื้อเกิดขึ้นนะครับราคาก็มีการดีดตัวจริงๆ หากยังไม่ได้เกิดจุด sell เกิดขึ้น ผมก็จะมองว่ายังมีโอกาสอยู่นะ ต่อจากนี้เนี่ยในภาวะความกลัวสุดขีดเนี่ยและ Super Trend ยังคงเป็นสีเขียวเนี่ยยังมีโอกาสนะที่ตลาดจะยังไปต่อได้ จนกว่าว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของ Super Trend หรือจนกว่าราคาเนี่ยจะมีการเสียโครงสร้างขาขึ้นนะครับตามโครงสร้าง Dow Theory ในภาพ week นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่า Super Trend จะเป็นสีเขียวหรือมีในฝั่งของภาวะความกลัวสุดขีดก็ตาม ผมจะยังไม่รีบร้อนในการช้อนจนกว่าว่าจะมีการ confirm การกลับตัวด้วยนะครับเช่น MACD ในภาพ week เริ่มเกิดการอ่อนตัว ผมค่อยไปช้อนตอนนั้นนะครับก็ค่อยไปกดเทรดตอนที่ตลาดบอกว่า จะกลับตัวแล้ว มาต่อที่ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยผมก็จะมองเป็น demand zone นะครับแถวๆช่วงประมาณ 1,400 ไปจนถึงช่วง 1,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับอาจจะรอการ confirm การกลับตัวในภาพ daily ก่อนนะครับเนื่องจากภาพ week เนี่ย RSI มาแตะโซน oversold แล้วเห็นได้ว่าอดีตเนี่ยมีการมาแตะโซน oversold และก็เป็นจุดต่ำสุดของ ethereum ไปเลย และก็เกิดการยก low เกิดขึ้นไปเลยนะครับซึ่งผมอาจจะรอเคสในการยก low ก็ได้ ผมคงไม่รีบร้อนในการกดเทรดปลายไส้เทียนเช่นเคยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เริ่มเริ่มน่าสนใจแล้ว แต่ว่าความแตกต่างกันก็คือว่าในฝั่งของ MACD ในภาพ week ของ ethereum เนี่ยนะครับยังไม่ได้อ่อนตัวเลย ในอดีตที่เริ่มมีการดีดตัวได้เนี่ยก็เกิดจากการอ่อนตัวของ MACD ในภาพ week ด้วยฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เกิดนะครับก็ใครที่รออยู่ก็รอต่อไปก่อนนะครับเพื่อนๆแต่ในฝั่งของไอเดียการเทรดที่ผมจะกดเทรดเนี่ยนะครับในช่วงนี้ผมก็จะเทรดเป็นการ scalping แล้วก็มีการแชร์ setup ต่างๆ ที่ผมใช้กดเทรดนะครับก็จะทำให้ดูเลยว่าผมกดเทรดยังไง TP ยังไง มี setup อะไรยังไงบ้าง ผมอัปเดตให้ในห้อง Member นะครับเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูไอเดียได้ ผ่านทาง Discord นะครับกดติดต่อแอดมินได้เลย แล้วก็กด Open a Ticket นะครับจะมีทีมงานเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับในกลุ่มนี้ผมก็จะบอกสัญญาณในการเทรดฟิวเจอร์จะมีการอัปเดตไว้อย่างละเอียดทุกๆ setup เลยนะครับต่อกันใน part ของทองคำทิ้งท้ายเลยกันนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยผมมีการอัปเดตแยกในห้อง Member ทองคำนะครับเพื่อนๆสามารถมาดูวิธีการเข้ากลุ่มได้ที่ Discord เช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็กดติดต่อแอดมินในการเข้าห้องทองคำได้เลยนะครับกด Open a Ticket เดี๋ยวจะมีทีมงานเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดทองคำนะครับซึ่งในฝั่งของ ไอเดียเทรดเนี่ยผมมีการอัปเดตไว้ในวันนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราตกรถกันเนาะในฝั่งของขาขึ้น เพราะว่าผมมองเป็นชุดในการ break head and shoulder นะครับในชุดนี้นะครับผมรอย่อแต่ว่าราคาไม่ยอมย่อลงมารับนะครับก็จะเป็น head and shoulder ที่ผมทำเอาไว้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีการ break แล้วนะครับ จริงๆแล้วจุดโฟกัสเทรดก็จะเป็นฝั่งขาขึ้นในการ rebound แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า target ของ head and shoulder เนี่ยจะไปได้ถึงไหนนะครับผมวัดจากหัวนะครับอ่ะแล้วเอามาวัดณจุดที่ break ของ neckline ซึ่ง target ของการดีดตัวของทองคำในครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะดีดตัวสู่ประมาณ 3,086 หรือ 3,087 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราสามารถวัดได้จากฟิโบนัชชีด้วยนะครับ จาก high มาที่ low ล่าสุดจะเห็นได้ว่าจะติด Fibo ที่ 61.8%พอดี ถ้าราคายังเบรกต่อไปได้นะครับ ผมก็จะมอง target ถัดไปที่ 3,125 หรือ 3,146 ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะเกิดการ sideway หรืออาจจะพักตัวเกิดขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในฝั่งของหน้าเทรดฝั่งขาลงเนี่ยก็รอโฟกัสแถวๆช่วง supply zone ด้านบนแถวๆช่วง high เดิมด้วยกัน แต่อันนี้จะกดเทรดไหมหรือยังไงเนี่ยเพื่อนๆต้องโฟกัสพฤติกรรมแท่งเทียน หรือสัญญาณการกลับตัวฝั่งขาลงที่หน้างานด้วยนะครับ ซึ่งการเทรดทองคำผ่านทาง XM เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับจะมีการแจกเงินคืนทุกๆออเดอร์ที่เพื่อนๆเทรดด้วย เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆออเดอร์เลยนะเพื่อนๆกดเปิดบัญชี XM ผ่านทางลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็กดป้อนที่นี่จะมีรหัสพันธมิตรขึ้นมา พิมพ์คำว่า rebate75 เพื่อรับนะครับแคมเปญพิเศษในการรับเงินคืนทุกๆ ไม้ที่เราเทรดนั่นเองครับสรุปคลิปนี้ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยรอ break confirm ช่วง 81,000 ดอลลาร์ถึงจะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับ ไม่ฉะนั้นก็จะโฟกัสในการเด้งเพื่อเทรดฝั่งขาลงไปก่อนนะครับ แล้วก็รอสัญญาณ confirm การกลับตัวในภาพใหญ่ อย่างเช่น MACD ใน Time Frame Week เนี่ยเกิดการอ่อนตัว ผมถึงจะโฟกัสในการเทรดฝั่ง spot เพิ่มเติมรวมถึงหลากหลายเหรียญที่เป็น altcoin เช่นกันนะครับ ก็จะโฟกัสหน้าเทรดประมาณนี้ ใครที่ไม่ได้มั่นใจก็ตามเข้ามาพูดคุยในห้อง Discord ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬไปกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ